สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับในที่สุดคณะทำงานประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือว่าวิปรัฐบาลนั้นก็มีมติในการที่จะนำเอาร่างพรบนิรโทษกรรมของคุณวรชัยเหมะนะครับสสสมุทรปราการพรรคเพื่อไทยเข้าสู่การพิจารณาของสภาเป็นวาระแรกวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้นะครับโดยรัฐบาลนั้นให้เหตุผลว่าเป็นร่างกฎหมายที่ได้มีการพิจารณาค้างอยู่จากการประชุมในสมัยสภาที่ผ่านมานะครับแต่ว่าหลายคนก็เป็นกังวลนะครับเพราะว่าร่างกฎหมายฉบับนี้นั้นจะนำมาซึ่งชนวนของความขัดแย้งทางการเมืองรอบใหม่หรือไม่นะครับอย่างไรก็ตามสาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นั้นส่วนใหญ่แล้วก็จะมุ่งที่จะนิรโทษกรรมให้กับประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อหรือว่าได้รับผลกระทบจากการชุมนุมทางการเมืองที่ผ่านมานะครับแต่จะไม่มีการนิรโทษกรรมให้ผู้ก่อแกนนำหรือว่าผู้สั่งการหรือว่าผู้มีอำนาจในการชุมนุมที่ผ่านมาและก็เป็นการนิรโทษกรรมในช่วงเหตุการณ์ตั้งแต่ สิบเก้า กันยายน สี่เก้า ถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เท่านั้นนะครับความพร้อมของรัฐบาลในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติฉบับนี้รวมทั้งความพร้อมของรัฐบาลในการที่จะรับมือกับกลุ่มประชาชนที่อาจจะไม่เห็นด้วยหรือคัดค้านกับร่างกฎหมายฉบับนี้จะเป็นอย่างไรนะครับรายการฟันธงคืนนี้จะพูดคุยกับท่านจารุพงษ์เรืองสุวรรณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าพูดคุยกันครับ รัฐบาลจะมีความพร้อมในการที่จะพิจารณาร่างพรบนิรโทษกรรมที่จะเข้าสู่การพิจารณาในวาระแรก เจ็ด สิงหาคมนี้แค่ไหนอย่างไรนะครับแขกรับเชิญที่จะร่วมกันวิเคราะห์ในประเด็นนี้นะครับท่านจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการกันอีกครั้งนึงนะฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นได้เหมือนเช่นเคยนะครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง ห้า ประเด็นที่เราตั้งไว้ก็คือร่างนิรโทษกรรมสามารถที่จะเป็นทางออกของประเทศไทยได้แค่ไหนอย่างไรนะครับจะมีเจ้าหน้าที่รับโทรศัพท์แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับหรือแม้จะมีคำถามที่จะถามท่านรัฐมนตรีก็สามารถที่จะถามเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไม่มีความวิตกกังวลหรือครับว่าเมื่อเสนอร่างนี้เข้าสู่สภาแล้วจะนำมาซึ่งความขัดแย้งหรือเป็นชนวนความขัดแย้งรอบใหม่ในทางการเมืองของประเทศไทย
คือเรากลับมีความหวังที่ตรงกันข้ามกัน
ครับ
เราอยากเห็นบ้านเมืองสุขสงบสันตินะครับ ในสากลทั่วโลกเนี่ยเมื่อเกิดปัญหาความแตกแยกในสังคมเนี่ย
ครับ
ก็ลงเอยด้วยวิธีการแก้ไขอย่างสันติวิธีก็คือการให้อภัยซึ่งกันและกันอยู่ดีนะฮะผมจะไล่มาเลยว่าตั้งแต่รัฐประหารเมื่อปีสี่เก้าแล้ว
ครับ ครับ
ประเทศไทยเนี่ยก็แบ่งฝักแบ่งฝ่ายความคิดเห็นแตกแยกกันพอมากพอสมควร
อืม ครับ
จนถึงขั้นที่เรียกว่า เอ่อ เสียชีวิตก็มีนะครับ
อ่ามีความรุนแรงเกิดขึ้น
เหตุการณ์เมษาปีห้ สอง
ครับ
สิบ เมษาปีห้าสาม
อืม
ตายยี่สิบกว่าศพแล้วรวมแล้ว พฤษภาหนึ่งในวันที่สิบเก้าพฤษภาก็ตายรวมๆเก้าสิบเก้าศพเจ็บอีก
ครับ อือฮึ
สองพัน
ครับ
แล้ว วันนี้พัฒนาการเนี่ย ก็มีสัญลักษณ์ทั้งมือตบตีนตบทั้งหน้ากากขาวอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับขึ้นมาอยู่เรื่อยๆเนี่ย
ครับ อืม
มันมันโอกาสที่มันจะจบกันโดยสันติวิธีเนี่ยมันต้องหาทางออก
อืม
นะอันนี้หาทางออกที่ดีที่สุดในสากลทั่วโลกเขาทำกันนะ
ครับ ครับ
ก็คือการนิรโทษกรรม
ให้อภัยกัน
จะให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วหลักเนี่ยนะครับท่านไม่ต้องตกใจครับประเทศไทยตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองการปกครองสองสี่เจ็ดห้าเป็นต้นมาเนี่ย มีนิรโทษกรรมอยู่ยี่สิบสองฉบับครับ
อืม
นะไม่ใช่ฉบับนี้ฉบับแรกนะ
ไม่ใช่ฉบับแรกครับ
ถ้าคลอดออกมานี่ยี่สิบสามนะ
อืม
นะฮะ
ครับ
มันก็เป็นครรลองที่จะแก้ปัญหาความไม่สงบหรือความที่ไม่ลงรอยกันของสังคมอยู่ดี
อืมครับ
นะ ถ้าเราไม่ทำปล่อยไปเนี่ยมันจะมีปัญหาแบบอิหร่าน
อือฮึ
หรือว่าตุตซี่ที่มันฆ่ากันล้างเผ่าพันธุ์แม้กระทั่งกัมพูชาเมื่อปีหนึ่งแปดเขมรสามฝ่ายตายสองล้าน
อืม ครับ
ติดรั้วติดบ้านเราเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของนิรโทษกรรมนั้น
ครับครับ
คือการให้อภัยซึ่งกันและกัน
อืม
แล้วก็หันกลับมาตั้งต้นชีวิตกันใหม่
ครับ
สิ่งเหล่านี้มาจากการศึกษาของหนึ่งสถาบันพระปกเกล้า
อืม
นะฮะซึ่งก็เสนอแนวทางแก้ไขสองก็คือรัฐบาลประชาธิปัตย์คราวที่แล้วก็ได้แต่งตั้งศาสตราจารย์ดอกเตอร์คณิต ณ นคร
ครับ
เรียกว่าคณะกรรมการอิสระ
อา
เพื่อค้นหาแนวทางออกของประเทศไทยเนี่ยเรียกคอป
อา ครับ
อันที่สามเนี่ยเมื่อมีสภาขึ้นมาพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน
ครับ
ก็เสนอพระราชบัญญัติปรองดองขึ้นมากรรมาธิการของสภาก็ตั้งกันเป็นวิสามัญขึ้นมาก็มีท่านเป็นประธานถือว่าท่านเป็นองคุลิมานกลับใจเพราะเป็นประธาน
ครับ
รัฐประหารอยู่นะแล้วก็มาทำเป็นประธานในการ
คมช. ครับ
ปรองดองเนี่ย แล้วผลของการศึกษาทั้งสามอันเนี่ยมันก็ตอบออกมาชัดเจนว่าควรจะต้องมีการให้อภัยซึ่งกันและกัน
อืมครับ
แล้วก็เยียวยาคนที่ได้รับผลกระทบ
ครับ
นะฮะ อย่างเป็นธรรมทั่วถึงด้วย
ครับ
บวกกับว่าเมื่อ สองเดือนที่แล้วเนี่ย
ครับ
นักวิชาการอิสระเนี่ยนะ
อือฮึ
ก็ได้จัดทำเวทีสนทนาหาทางออกประเทศไทยหนึ่งร้อยแปดเวที
อ๋อ อ๋อ ครับ
คำว่าหนึ่งร้อยแปดเวทีมาจากไหนมาจากว่าเขตเลือกตั้งมีสี่ร้อยเขต
ครับ
เรายุบสี่เขตเป็นหนึ่งเวทีนะเวทีหนึ่งก็มีคนตั้งแต่สามร้อยถึงพันกว่าคน
ครับ <coughs> ครับ
รวมแล้ว เจ็ดหมื่นห้าพัน คน
ครับ
นะฮะหนึ่งร้อยแปดเวทีเนี่ยจัดในสถาบันราชภัฏและสถาบัน ทางมหาลัยทั้งสิ้นนะครับไม่ได้จัดโรงแรมด้วย
อา ครับ แล้วทุกเวทีได้คำตอบว่าต้องให้อภัยกันเหรอครั
ทุกเวทีเนี่ยนะเขาเอาสามข้อเสนอแนะของของของที่ผมกล่าวแต่แรกเนี่ย
บ? ครับ
มาเป็นหัวข้อในการสนทนากัน
ครับ
มีรวบรวมแล้วเป็นเก้าหัวข้อ
อือฮึ
แล้วคุยกันทั้งเรื่องคอร์รัปชันเรื่องเกี่ยวกับกินโกงต่างๆนักการเมืองจะต้องบริสุทธิ์อะไรต่างๆทั้งหลายแล้วเรื่องของความยุติธรรมความโปร่งใสต่างๆเนี่ยนะครับหลักเอ
อือฮึ ครับ
good governance ต่างๆเนี่ยแล้วก็ลงท้ายด้วยคือว่า
ครับ
แก้ได้ดีที่สุดก็คือต้องปรองดองกัน
อ่า แต่ว่าปรองดองวิธีไหนมีข้อเสนอด้วยไหมครับ
ต้องหันมา
ร้อยแปดเวที
อันนั้นมันเป็นรายละเอียดซึ่งมีมีเยอะเลย
อ่า ครับ
มีเป็นตั้งๆนะครับ
การนิรโทษกรรมก็เป็นหนึ่งในข้อเสนอของร้อยแปดเวที
หนึ่งในข้อนี้ครับที่จะต้อง
ครับ
ปรองดองกันด้วยการที่ต้องใช้นิรโทษกรรมและผมเรียนท่านคุณจอมว่าเรื่องนิรโทษกรรมนอกจากมียี่สิบสองฉบับมาแล้วเนี่ยนะยังไม่พอนะ
ครับ
ไอ้เรื่องปืนเถื่อนเนี่ยพอสิบปีก็มาจดทะเบียนปืนเถื่อนทีก็เหมือนนิรโทษกรรมนั่นเองโละกันทีหนึ่ง
อ๋อครับ อืม
เสียภาษีสิบกว่าปีค้างมาก็โละกันทีหนึ่งนะก็ล้างกันทีหนึ่งแล้วเป็นไงบ้านเมืองมันก็สงบมันก็เดินได้ไม่งั้นมันติดขัดไปหมดครับ
ครับ ครับ อืม ครับ อ่าแต่ท่านฮะ แต่ว่าในเรื่องของร่างพรบเนี่ยมันมีความเห็นที่แตกต่างกันออกหลายกลุ่มหลายความคิดเห็นเหลือเกิน แต่ว่าการที่ขณะที่สังคมกำลังมีความเห็นที่แตกต่างกันมากในเรื่องนี้เนี่ย รอให้มันมีการเห็นที่ค่อนข้างจะสอดคล้องต้องกันก่อนไหมครับ ถึงจะมีการพิจารณาด้วยการเสนอในท่ามกลางความขัดแย้งนี้เอง ก็เลยเกรงกันว่าจะเป็นชนวนความขัดแย้งรอบใหม่ ท่านจะว่าอย่างไร
คือ ต้องเข้าใจว่าพรรคเพื่อไทย
ครับ
ได้เสนอต่อ ประชาชนเป็นนโยบาย
ครับ
ว่าถ้าเข้ามาบริหารประเทศแล้วเนี่ยก็จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อือฮึ
จะต้องการสร้างความสงบความสามัคคี สามัคคีคมเกลียวในชาติและสร้างความยุติธรรมที่ไม่ใช่สองมาตรฐาน
ครับ
นะฮะแล้วเราเองก็พยายามจะดำเนินการตามนั้นมาตั้งแต่เริ่มเข้ามาเป็นรัฐบาล
ครับ
แต่ก็ถูก ยับยั้งถูกก่อกวนอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะใช้คำว่างานเถอะนะครับ
ครับ
สรุปแล้วเนี่ยเขาไม่ต้องการให้มีนิรโทษกรรม
อือฮึ
คือไม่รู้จักให้อภัยกัน
อือฮึ
ถ้าไม่รู้จักการให้อภัยกันแล้วเนี่ยสังคมนี้ก็ทะเลาะกันตาย
อืม
นะครับคือว่าตายกันมาแล้วด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งยังไม่ตายนะตายมาแล้วเป็นร้อยแล้ว
ครับครับ อือฮึ
เจ็บ สองพัน แล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าเรายังคงปล่อยปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นไปเรื่อยๆนะ
อือฮึ
ความแตกแยกจะมากขึ้นและลึก
ครับครับ
นะเพราะฉะนั้นการที่จะสร้างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่ขึ้นมาเนี่ยคือการปรองดองเป็นวิธีการที่สากลทั่วโลกเขาก็ทำกัน
อืม ครับ ครับนั่นหมายถึงว่ารัฐบาลหรือพรรคเพื่อไทยประเมินแล้วว่ากลุ่มที่อาจจะคัดค้านต่อต้านเนี่ย
อืม
ก็คงจะ
ก็ต้องค้านก็ค้านไม่เป็นไรอ่ะเพราะเขาค้านทุกเรื่องอยู่แล้วอ่ะ
ไม่สามารถที่จะ แต่ว่ารัฐบาลก็สามารถที่จะควบคุมดูแลได้
นะฮะเพราะเขาค้านทุกเรื่องอยู่แล้ว
ครับ
วันนี้จึงได้มาบอกกับประชาชนว่าไอ้ความเป็นนิรโทษกรรมไม่ใช่ทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่งจะได้ประโยชน์
ครับ อะฮะ
แต่มันทำเพื่อคนส่วนใหญ่จะได้ประโยชน์สังคมไทยจะได้ประโยชน์ประโยชน์อะไรประโยชน์ก็คือ
อืม
ไม่ทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน
อืมครับ
ไม่เข่นฆ่ากัน
ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องการ
อา ครับ ทีนี้ในสาระสำคัญหลักๆเนี่ยในร่างพรบที่ทางคุณวรชัยเหมะเสนอเนี่ยนะครับ หลักๆก็คือไม่มีอยู่ สองสาม มาตรา สี่มาตรา
สามมาตราสี่มาตราเท่านั้นเองนะครับ
สี่มาตราแต่ว่ามาตราสำคัญก็คือมาตราที่สามใช่ไหมครับ ที่จะมีการนิรโทษให้กับประชาชนที่ไปชุมนุมหรือไม่ชุมนุมก็แล้วแต่แต่ว่ามีผลกระทบ
ใช่ครับ ใช่ ผู้คนที่ชุมนุม
ฮะ
โดยบริสุทธิ์ใจ
ได้บริสุทธิ์ใจ
เพราะเรียกร้องระบอบประชาธิปไตย
อา ครับ
นะแล้วก็ได้รับผลกระทบจากสิ่งนั้นเช่นติดคุกบ้าง
อา ครับ
ร้านค้าถูกไฟไหม้บ้างนะครับบาดเจ็บล้มตายต่างๆเนี่ย
อืม ครับครับ อืม ครับ คือมุ่งที่ประชาชนเป็นหลัก
ครับ ครับ
แต่ว่าแกนนำผู้สั่งการผู้มีอำนาจสั่งการในขณะนั้น นิรโทษด้วยไหมครับ
เอ่อคือเรามองว่าตรงนี้มันยังมีปัญหาอยู่เยอะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการจะนิรโทษเนี่ยอยากให้นิรโทษข้างล่างเนี่ยก่อน
ครับ อ่า
ผู้ที่
แสดงว่า
ไม่รู้อิโนอิเน่เนี่ยซะก่อน
ร่าง ร่างกฎหมายฉบับนี้จะพิจารณานิรโทษกรรมสำหรับประชาชนก่อนแกนนำผู้มีอำนาจสั่งการ
อ่า ใช่ ครับ
หรือว่าผู้ที่เป็นคนเคลื่อนไหวหลักๆนี่ก็ยังคงไม่นิรโทษกรรมตามกฎหมายฉบับนี้
ครับ ครับเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยยังมีโทสะอยู่มากกว่า
อ่าครับ
มีความโลภโกรธหลงมากกว่า
อ่า ครับ
แต่ประชาชนไม่รู้อิโนอิเน่เนี่ยก็ให้เขาไปก่อน
อือฮึ ครับถ้าอย่างนั้นพันตำรวจโททักษิณชินวัตรจะอยู่ในกลุ่มไหนครับกลุ่มแกนนำผู้สั่งการผู้มีอำนาจสั่งการไหมฮะ
ก็อยู่ในกลุ่มข้างบนนั่นแหละครับ
อ๋อครับ
นะฮะ
ถ้าอย่างนั้นร่างกฎหมายฉบับนี้จะสามารถ สรุปได้ว่า พันตำรวจโททักษิณชินวัตรไม่ได้มีประโยชน์
จะไม่ได้ประโยชน์จาก
จะไม่ได้ประโยชน์จากร่างกฎหมายฉบับนี้
จากพระพระราชบัญญัตินี้นะครับอันนี้ก็เป็นการแสดงเห็นว่าทางเราเนี่ยรัฐบาลเนี่ยก็ไม่ได้ทำตามข้อกล่าวหาที่ว่า
ฮะ
ทำเพื่อคนคนเดียว
อ่าครับ
นะหรือว่าทำเพื่อคุณทักษิณ
ไม่ได้ทำเพราะว่าเสียงในคลิปที่มีการพูดกันใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับเป็นเรื่องที่เราต้องการเห็นบ้านเมืองสงบสุข
ครับ อืม
เจ็ดหมื่นห้าพัน คนในเวทีหนึ่งร้อยแปดเวทีทั่วประเทศไทยทุกจังหวัดเนี่ยก็ตอบออกมาแล้ว
ครับ อืมครับ
ว่าเราอยากเห็นบ้านเมืองสงบสุขนะเหมือนการทำประชาพิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยเวทีสนทนาหาทางออกประเทศไทย
อืม ครับ
เจ็ดหมื่นห้าพัน นี่ตัวอย่างมากนะนะแล้วคำตอบที่ออกมาเนี่ยก็ สอดคล้องกัน ทั้งหมด เวทีเนี่ย สนทนากันเก้าประเด็น
ครับ
ซึ่งเป็นเก้าประเด็นที่สรุปมาจากสามสถาบันที่ผมกล่าวแต่แรกมันมีที่มาที่ไปอย่างนั้นนะครับ
ครับครับ ครับ แต่อย่างไรก็ตามในร่างนี้ก็มีมีหลายร่างและก็ที่จะเข้าในวันที่เจ็ดสิงหาคมเนี่ยก็จะมีในส่วนร่างของประชาชนที่ที่ได้รับผลกระทบนะฮะเป็นร่างนิรโทษกรรมฉบับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากความวุ่นวายทางการเมืองด้วยเหมือนกันถ้าร่างนี้เข้าสู่การพิจารณาของสภา ท่าทีของพรรคเพื่อไทยหรือของรัฐบาลจะจะสนับสนุนหรือหรือจะอย่างไรครับหรือยังคงยืนยันที่จะพิจารณาเฉพาะร่างของคุณวรชัยอย่างเดียว
คือทางรัฐบาลฝ่ายบริหารเนี่ยนะ
ครับ
ก็สนับสนุนให้มีพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม
อือฮึ
แต่การจะไปร่างกันยังไงในรายละเอียดอย่างไรเนี่ยเป็นพันธกิจหน้าที่ของทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อืม
ซึ่งได้รับการเลือกตั้งฉันทานุมัติมาจากประชาชนให้มีหน้าที่ในการร่างกฎหมาย
ครับ อือฮึ
นะฮะเพราะฉะนั้นแม้ว่าจะมีการเสนอโดยสสก็ดีโดยรัฐบาลก็ดีทั่วไปเนี่ย ผลที่สุดแล้วเนี่ยกฎหมายจะออกยังไงเนี่ยอยู่ที่สภาหมด
อ๋อครับ
นะครับแล้วสภาก็มีกระบวนการวิธีการและระเบียบปฏิบัติของสภาเขา
ครับ ครับ
ซึ่งทุกร่างที่เสนอเสนอเข้ามาเนี่ยมันก็จะต้องมีการจัดระบบระเบียบและถ้ามันเข้าสู่ระบบระเบียบมันก็จะมารวมกันได้หรือจะรวมกันไม่ได้นั้นมันขึ้นอยู่กับทางรัฐสภาและวิธีการที่เขากำหนดเอาไว้
ครับ อ่าเป็นไปได้ไหมครับว่าหลายๆร่างรวมกันและสุดท้ายสภาอาจจะเลือกเอาร่างใดร่างหนึ่งหรืออาจจะเอามาประกอบกันเป็นร่างเดียว
ก็สุดแท้แต่
อ่าฮะ
นะครับทั้งหมดเนี่ยอยู่ขึ้นอยู่กับ ท่านสสทั้งหลายที่อยู่ในสภานั่นแหละ
ครับ อืม
จะเป็นคนที่กำหนดขึ้นมานะครับ
ครับครับ มีมีคำถามหนึ่งด้วยเหมือนกันว่าในร่างที่จะมีการพิจารณาก็คือร่างของคุณวรชัยเนี่ย ไม่ได้พูดถึงนักโทษทางการเมืองเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสอง อันนี้ในร่างนี้จะไม่มีนิรโทษกรรมให้กับนักโทษทางการเมืองกลุ่มนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่เกี่ยวกันอยู่แล้วนะครับเอาเฉพาะเหตุการณ์ไม่สงบนั่นเอง
ครับ อืม ครับ
นะครับมันก็ไม่ขึ้นไปจนถึงหนึ่งหนึ่งสองได้
อืม
นะอันนี้ก็ก็เรียนยืนยันไว้งั้นนะครับ
ครับ ครับครับ มี ก็เลยมี มีข้อท้วงติงมาเหมือนกัน บอกว่าอย่างท่านอาจารย์อุกฤษมงคลนาวินก็บอกว่าถ้าเกิดว่าร่างกฎนี้ ร่างกฎหมายฉบับนี้เข้าสู่สภา ก็จะเป็น เป็นการขัดต่อหลักของความเสมอภาคในมาตรา สามสิบ ของรัฐธรรมนูญ เพราะว่ามันมีการไปไม่ครอบคลุมจริง ไม่ได้เป็นความเสมอภาคจริงๆ อันนี้จะอาจจะมีการโต้เถียงกันด้วยเหมือนกันกับการพิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้จะอธิบายอย่างไรฮะถ้าอย่างนั้น
ประเด็นคือเอาเรื่องนี้เข้าไปอภิปราย
ครับ
เอาไปคุยหาเหตุหาผลแล้วเอาไปร่างกันออกมา
อือฮึ
ให้เป็นข้อยุติ แต่วันนี้เนี่ยจะร่างยังไงก็เป็นรายละเอียดแต่วันนี้ขออย่างเดียวคือขอให้เขาพิจารณากัน
อืม
นะ
ครับ
แล้วก็เขาจึงเรียกร่างไงไม่ใช่ตัวจริงไง
อ่าฮะ
ก็คือร่างของที่ท่านสสวรชัยเสนอแต่ท่านสสวรชัยไม่ได้เสนอคนเดียวเซ็นชื่อหางว่าวมาเป็นร้อยนี่ใช่ไหมนี่หลักก็คือหลักการ
ครับ อือฮึ
ว่าจะต้องพิจารณาในอันนี้ส่วนการพิจารณานั้นหนึ่งวาระที่หนึ่งคือรับหลักการตกลงรับไม่รับ
อืม ครับ ครับ
วาระที่สองก็คือตั้งกรรมาธิการขึ้นมาหรือจะตั้งเต็มสภาก็แล้วแต่
อือฮึ อืม
แล้วจากนั้นก็เอาไปศึกษาหรือโหวตกันไล่วาระสองจนจบ
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปสู่วาระสามซึ่งรับรองหรือไม่รับรอง
อืม
มันจึงจะออกเป็นพระราชบัญญัตินี่คือกระบวนการ
ครับ ครับ
ดังนั้นทางรัฐบาลจะไม่ก้าวล่วงเข้าไปในรายละเอียดที่ว่า
อือฮึ
แต่ข้อเสนอของทุกฝ่ายนั้นย่อมเอาเข้าไปคุยกันได้
ครับ แต่ขอให้มีการพิจารณาเรื่องนี้ในสภา
ใช่ขอให้เริ่มต้นหนึ่งก่อน
อ่า
หนึ่งหนึ่งก็คือเอาพระราชบัญญัตินี้เรื่องนิรโทษกรรมคือวันนี้เราต้องการบ้านเมืองสงบสุขเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มาให้อภัยกันเถอะ
อืม ครับ
เท่านั้นเอง
ใน ในอีกกลุ่มหนึ่งที่มีคำถามเหมือนกันว่าควรจะนิรโทษกรรมให้หรือไม่ก็คือกลุ่มที่เป็นทหาร หรือว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติการตามกฎหมายในการสั่งฆ่าประชาชนหรือว่าทำร้ายประชาชน เพราะประชาชนมองว่าถึงแม้ว่ามีผู้สั่งการแล้ว แต่ว่าผู้ปฏิบัติการที่เป็นทหารหรือผู้ปฏิบัติการในพื้นที่ตามกฎหมายก็จริง แต่บางคนบางกลุ่มก็ทำเกินกว่าเหตุ อันเนี้ยจะได้รับการนิรโทษกรรมด้วยไหมฮะ
คือรายละเอียดพวกนี้คงต้องไปว่ากันในรายละเอียดนะแต่หลักการก็คือว่าเราจะยังไม่รับคนที่สั่งการ
อ่า อ่าครับ
นะแต่คนที่ปฏิบัติการเนี่ย
อืม
นะกับคนที่มาร่วมชุมนุมอย่างสงบ
ครับ
แล้วก็มีเจตนาที่จะให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยเนี่ยเราละตรงนี้ก่อน
อืม
นะ
ครับ
ละเป็นชั้นๆไป
<laughs> ครับ ครับ มีการวิเคราะห์กันบอกว่าจริงๆเหตุผลของร่างฉบับนี้ที่บอกว่าเป็นการนิรโทษกรรมให้กับประชาชนก่อนเนี่ยเป็นเหตุผลแค่บังหน้าเท่านั้นเอง แต่เหตุผลหลังจริงๆ หรือเบื้องหลังจริงๆนี่คือการนิรโทษกรรมให้กับแกนนำผู้นำทางการเมือง ผู้สั่งการ ผู้ที่มีอำนาจในการสั่งการในตอนนั้น อันนี้จะ
ก็มีร่างหลายฉบับ
อ่าฮะ
ที่ว่าเนี่ยนะครับ
แต่ว่าร่างนี้ไม่ไม่ได้อย่างนั้น
แต่ว่าไม่ได้เอาเข้ามา
อือฮึ
ก็เอาเข้าคุณวรชัยเพื่อกันค่าข้อครหาว่าทำให้ใครคนใดคนหนึ่งหรือทำให้กับคนที่สั่งการ
อ๋อ ครับ
แค่นี้ยังจะไม่ไปเลย <laughs> แล้วคือต้องมาทั้งหมดมันจะไปรอดเลย
ครับ แล้วแล้วหวังว่าสุดท้ายจะไปรอดไหมครับ
ก็หวังว่าจะต้องรอดนะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าบ้านเมืองเนี่ยไม่ใช้พระราชบัญญัตินี้เพื่อที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วเนี่ย
ครับ
นานไปเนี่ยร่องรอยของการแตกแยกทางความคิดเนี่ยมันมากขึ้นมากขึ้นแล้วถ้าเกิดมีการปะทะกันแล้วสูญเสียมากกว่าเดิมที่เป็นพวกเราจะต้องเสียใจนะ
ครับ อืม ครับ
จากการที่เราเนี่ยไม่ให้อภัยซึ่งกันและกัน
อืมครับอย่างข้อเสนอของฝ่ายค้านประชาธิปัตย์บอกว่า
นะ
ก็เห็นด้วยในการนิรโทษกรรมแต่ว่าเอาอย่างนี้ไหม ถอนทุกร่างที่อยู่ในสภาออกมาก่อนแล้วมากำหนดท่าทีกันใหม่แล้วเสนออีกทีก็เสนอพร้อมกันอย่างนั้นจะจะปรองดองกว่าไหมฮะ
คือคือคือจะเอายังไงก็แล้วแต่รับหลักการไว้ก่อนว่าจะมีพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมและส่วนรายละเอียดคุณก็ไปว่ากันในสภาสิ
อืม
นะอย่ามากวนน้ำให้ขุ่นนะใคร <laughs> คือหาเรื่องแล้วเสร็จเรียบร้อยก็จะไม่รับเลย
ครับ อะฮะ
มันจะถูกได้ยังไงอ่ะ
เออๆแต่ว่าทางทางประชาธิปัตย์เองก็มีท่าทีที่สนับสนุนร่างของฉบับประชาชนคิดว่ามีเจตนาที่
อ่า ก็ก็ทุกฉบับก็มาพิจารณาการดูนะครับแต่ว่าเอาร่างนี้เป็นตัวนำ
ต้องการจะ ครับ อืมๆ
นะครับ
ครับ
ส่วนว่าจะมีกระบวนการยังไงจะทำได้แค่ไหนเพียงไรก็ไปอยู่ในรายละเอียดของข้อบัญญัติของสภา
อือฮึ ครับครับประเมินว่ากลุ่มที่คัดค้านจะจะไม่นำไปสู่ความรุนแรงใช่ไหมครับ
เขา คือคนทางรัฐบาลเนี่ยไม่ต้องการสร้างความรุนแรงจึงได้เสนอให้มีการนิรโทษกรรมเพื่อยุติปัญหาความขัดแย้ง
อือฮึ ใช่ครับ อือฮึ อืม
ส่วนคนที่ไม่ให้และไม่ต้องการให้มีนิรโทษกรรมก็แสดงว่าจิตใจเนี่ยยังไม่ให้อภัยซึ่งกันและกัน
อืม
ยังคิดว่าฉันคือฝ่ายถูกเสมอแกต้องผิด
ครับ อืม
แกต้องตายอย่างเดียวมันไม่ได้เนี่ย
อืม
นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาคิดกันว่าคนไทยด้วยกันนะ
ครับ อือฮึ
สองเนี่ยปีห้าแปดเนี่ยเราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วนะครับประเทศไทยยังแตกกันอยู่อย่างนี้อยู่อย่างเงี้ยแล้วมันจะรวมกันที่จะไปสู่ก้าวไปสู่หกร้อยล้านยังไงแค่หกสิบห้าล้านยังจะทะเลาะกันแล้วเลย
ครับ
นะแล้วแล้วแล้วจะเป็นตัวอย่างที่ดีได้ยังไงในการที่จะรวมกันนะ
อืม ครับ ครับ อือฮึ
เรากำลังต้องการให้ประเทศไทยและอีกเก้าประเทศรวมเป็นหกร้อยล้านคน
อืม
นะแต่คนหกสิบห้าล้านคนประเทศไทยเนี่ยยังไม่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวกันนะ
ครับ ครับ
ยังมีความคิดแตกแยกแล้วมีแนวโน้มที่จะไม่ยอมกันไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะไหวเหรอ
อืม ครับครับ
มันไม่ไหวมันต้องมันต้องทำใช้วิธีทำที่แก้เนี่ยมันมีทางเดียวเท่านั้นเองก็คือ
ถ้า ครับ
จะต้องอภัยซึ่งกันและกัน
อืม
เรียนคุณจอมนะครับว่า
ครับ
ทานเนี่ยมีสามชั้น
อือฮึ
ทานชั้นที่หนึ่งคือการให้สิ่งของเงินทองเสื้อผ้า
ครับ
ทานชั้นที่สองคือการให้วิทยาทานคือการให้ความรู้ที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนเราก็ถือเป็นผู้มีพระคุณแต่ทานขั้นที่สามเนี่ยคือการชนะใจที่เผาผลาญตัวเองก่อนคืออภัยทาน
ครับ อืม ครับ
การอภัย คนอื่นจะอภัยใครได้ไม่ได้
อือฮึ
ตัวเองต้องให้อภัยแล้วต้องชนะใจตัวเองก่อนเพราะฉะนั้นการนิรโทษกรรมนั้นนะถ้าคนที่ไม่ต้องการให้นิรโทษกรรมคือแสดงว่าใจของคุณเนี่ยยังมีเพลิง
อา
อิจฉาริษยามันสุมอยู่ในหัวอยู่ตลอดอยู่ในอกตลอด
นั่น นั่นแสดงว่าการที่มีคนค้านแสดงว่ายังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่ยอมให้อภัย
ใช่แล้วแล้วพวกเขาจะเผาเผาตัวเองนั่นนะไม่ได้อย่างอื่นถ้าคุณลองปล่อยวางแล้วให้อภัยสิคุณจะนอนหลับสบายเลย
ทีนี้จะทำยังไง อา ครับ ทีนี้ถ้า ถ้าประเมิน แหมมีคนกังวลนะท่านว่าวันที่ เจ็ด สิงหาคมเนี่ย
อืม
วันที่จะต้องพิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้ ถ้าเกิดมีการไปปิดล้อมตั้งแต่เช้าสมมุติเนี่ยนะฮะ
อือฮึอือฮึ
แล้วสมาชิกสภาก็เข้าประชุมไม่ได้เนี่ย
อือฮึ
อ่ะ ตกลงจะทำไงดี
หน้าที่ของรัฐบาล
ครับ
และหน้าที่ของฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อย จะต้องทำหน้าที่เต็มความสามารถ
อา ครับ
ไม่ใช่ขู่
อืม
แต่มันเป็นพันธกิจที่ต้องทำเต็มที่
ครับ
นะครับผมรัฐมนตรีมหาดไทยผมก็จะใช้อำนาจหน้าที่ของรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยในการทำให้บ้านเมืองนี้มีความสงบเรียบร้อย
อือฮึ อืม ครับ ในทางการข่าวมีการประเมินไหมครับว่าจริงๆแล้วพลังของการคัดค้านเนี่ย มันโดยเฉพาะอย่างยิ่งนอกสภาเนี่ยนะ มัน มันจะ มันจะเกินกำลังกว่าที่จะต้านทานไหวไหมครับ หรือว่าอยู่ในระดับที่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้
คือมีการประเมินโดยตลอดเวลานะครับแล้วก็มีวอลลุ่มที่จะแก้ไขสถานการณ์ตลอดเวลานะฮะแต่สิ่งเหล่านี้ไม่ควรจะพูดออกมานะฮะมันเป็นเรื่องที่พูดแล้วเนี่ยมันจะเป็นการตอกย้ำความไม่
ครับ อือฮึ อา ครับ <chuckles>
ไม่ไม่สงบเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้บ้านเมืองมันสงบเรียบร้อย
อาครับ อืม
ไม่ใช่ไปข่มขู่ผู้คนกัน
ครับ
เราเคารพนะถ้าท่านเนี่ยไม่เห็นด้วยแล้วทำในขอบเขตของกฎหมาย
อืม
ท่านก็ยังมีสิทธิ์จะทำได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าท่านไปปิดล้อมแล้วไม่ให้สสเนี่ยเขาไปทำหน้าที่ในสภานี้ท่านผิดกฎหมายแน่นอน
อ่า ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไปนะครับ
ก็ต้องดำเนินคดีกันไป
ท่านผู้ชมทางบ้านก็ให้ความเห็นมาเยอะนะครับ บอกว่าถ้าจะต้องมีการนิรโทษกรรมเฉพาะบางกลุ่มบางคน ก็จะไม่เห็นด้วย ถึงแม้จะนิรโทษกรรมเฉพาะประชาชนก็เถอะ ก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกัน อัน อันนี้จะยังไง
ก็นี่มีความเห็นอย่างนี้ก็เยอะ
อ่าฮะ
นะเราเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ยนะ
ครับ
แต่ที่เราพูดไม่นั่นก็เพราะว่ามีคนกล่าวหาว่านิรโทษเพื่อใครคนใดคนหนึ่ง
อ่าฮะ
เราก็เลยบอกว่าเอาถ้าอย่างนั้นนะคนที่มีปัญหามากๆเก็บไว้ตั้งหิ้งไว้ขึ้นไว้ก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วมาเคลียร์คนข้างล่างซึ่งเขาไม่รู้อีโนนี่ติดคุกไปสี่ร้อยกว่าคนยังติดอยู่ตั้งเป็นร้อยอ่ะอย่างเงี้ยก็เอาเขาออกมาก่อน
อ่า อ่า ครับ อืม ครับ ก็เลย ก็ <chuckles>
ให้เงินเยียวยาเข้าไป
ก็เลยนำมาซึ่ง ซึ่งข้อวิเคราะห์หรือว่าการมองต่อบอกว่าที่รัฐบาลเสนอร่างนิรโทษกรรมนี้ออกมาก็เป็นการเช็คเรตติ้งมวลชนด้วยเหมือนกัน ถ้าสุดท้ายผ่านไปได้ ต่อไปก็จะเป็นการล้างผิดแบบสุดซอยก็จะออกมาเลย อย่างนั้นไหมฮะ
เอ่อ
<chuckles>
คือคือคือเรื่องนี้มันก็สุดแท้แต่ พลังของประชาชนที่เขาจะมีแนวคิดต่างๆขึ้นมาซึ่งก็ต้องดูจากการวินิจฉัยหรือการ
ครับ
แถลงกันหรือการอภิปรายกันในวาระที่สอง
ครับ
แล้วก็สื่อต่างๆก็จะรับฟังจากประชาชนทั่วไปทั้งหมด
อืม ครับ
มันก็มีแนวโน้มเป็นประชาธิปไตยซึ่งวิถีประชาธิปไตยมันก็ต้องทำกันอย่างเงี้ย
อืม ครับ คำถามจากทางบ้านเหมือนกันนะครับ
นะครับ
บอกว่ารัฐบาลน่าจะแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในเรื่องของปากท้องเศรษฐกิจก่อนไหม
นี่ข้ออ้างผมยืนยันนะ
แทนที่จะมาเรื่องนี้ ครับ
เรื่องรัฐบาลทำเนี่ยทำอะไรก็ติดหมดเช่นว่าจะสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศด้วยการกู้เงินสองแสนล้านล้านเอ๊ะ
ก็ติดเหมือนกัน
สอง สองล้านล้านเนี่ย
ใช่ฮะ
ก็ติดจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมเนี่ยสามแสนห้าก็ติด
คือสรุปว่าเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจก็ติดเรื่องการเมืองก็ติด
อะไรก็ติดหมด คุณไม่ต้องมาแก้ตัวจริงๆแล้วคุณคุณค้านทุกเรื่องอ่ะเอางั้นเถอะ
<laughs> ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าเดินหน้าเต็มตัวเนี่ยไม่กลัวอะไรเลยก็เพราะว่าถ้าขืนมายึกยักกลัวเนี่ยเรารอมาสองปีแล้วเหลืออีกสองปีจะหมดอายุแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องทะลุกันไปแล้ว <laughs> ยังไงก็เกิดอะไรก็เกิดแล้ว
นี่คือนี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำนำไปสู่การเอาเรื่องนี้เข้ามาสู่การพิจารณาของสภาเพราะยังไงไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามค้านหมดก็ต้องทำ
ใช่ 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 อดทนอดกลั้นมาครึ่งทางแล้ว
ครับ
เหลืออีกครึ่งหนึ่งถ้าไม่ทำอะไรเลยก็ตกลงฟาวหมดสี่ปีสิ
อ่าครับ คำถามสุดท้ายครับคิดว่าร่างนิรโทษกรรมที่จะกำลังพิจารณาในสภา กลุ่มไหนหรือใครจะได้ประโยชน์สูงสุดครับ
ประชาชนไงนะแล้วสัง
ทุกกลุ่มไหมฮะ
สังคมคืออย่าห่วงว่างั้นนะคือถ้าได้รับการอภัยโทษหรืออภัยทานหรือว่าเรื่องของนิรโทษกรรมคือไม่เรียกว่าไม่ล้างความผิดกันนะนะ
ครับ อ่า
แล้วเนี่ยมันจะทำให้คนที่ติดอยู่ในร่างแหนะ
ครับ
มันนอนหลับอะ
อืม
แล้วมันลุล่วงอะแล้วจากนั้นเนี่ยบทเรียนมันจะสอนเองว่าไม่เอาแล้วเข็ดแล้วไม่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 ทะเลาะอีกแล้ว
ส่วน ส่วนคนไหนที่ไม่ยอมให้อภัยและยังนอนไม่หลับยังแค้นอยู่ทำไงถ้างั้น
อย่างนั้นก็กรรมของใครของมัน <laughs> ไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะแต่ให้มันเป็นส่วนน้อยไป
เอาละครับ อ่า
ให้เป็นส่วนน้อยไปให้คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่หลงแล้วก็ไม่ถูกเป็นเครื่องมือของผู้คนอื่น
ครับ อืม
ให้เขาได้อยู่ในระบอบที่ได้รับความเป็นธรรมอย่างเท่าเทียมกันแล้วสิ่งที่เขาได้ทำไปนั้นน่ะถ้าอภัยได้ก็ให้อภัยกัน
ครับ อืมครับเอาละครับขอบคุณมากที่ร่วมรายการสำหรับคืนนี้นะครับขอบคุณท่านครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณจอมากครับ
ครับและนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมท่านจารุพงษ์เรืองสุวรรณผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ